หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ เหมือนว่าแหนยังไม่ลดเลยนะคะ เนี่ยตักขึ้นมาได้เยอะเลย นู่นตรงนู้นอีก แต่ลมมันก็พัด เข้ามาเข้ามามันก็บางลงต้องเยอะแล้วนะคะ บางลง นี่ ตักได้ต้องเยอะแล้ว ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งได้แค่นี้เอง แต่ก็ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ นี่ น้ำก็ตี ตีแหนเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็จะตีแหนเข้ามาเรื่อยๆ ตอนแรกแหนอยู่ตรงนี้ อยู่ตรง แถวๆนี้ นะคะแหน ตอนนี้ปุ๊กก็ ช้อนไปบาง ไปบางแล้วนะคะ บางลงเยอะเลย เออ ลงแต่น้ำแล้วลูก อื้อหือเป็นปลาไปเลย ทำตัวยังกับปลา เฮ้ยคูเกิล ดูดิ ตัวมีแต่แหนลูก จมูก จมูก เออ ลงแต่น้ำ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้แหนอยู่ตรงนี้นะคะ อีกหนึ่งชั่วโมง จะเป็นยังไง แหนจะลดลง ไปเยอะไหม นะคะ หนามากเลย หนาเยอะ แต่บางลงเยอะเลย ตอนแรกหนาตักไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้นกมันเต้นระบำกันมันดีใจ นกดีใจ อืมนู่น นกเต้นระบำ เอ้าสี่ห้าตัว อุ้ยกระโดดกันบินกัน เอ้าเป็นคู่คู่คู่ เสียงบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเรามาเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะเราก็ได้ชั่วโมงหนึ่งแล้ว ก็มาดูนะคะ ลดน้อยลงไปบ้างไหม ลื่น แหนลดน้อยลงไปบ้างไหม เมื่อกี้ไม้เราอยู่ตรงนู้นนะคะ ไม้เราอยู่ตรงนู้น นี่ ลดไปเยอะเลย ไม่ได้ไม่ได้ขยับไม้นะคะ ช้อนจริงๆนะคะ ลมมันก็ตีไปเข้าฝั่งเราก็ช้อนตรงนู้นลมก็ตีเข้าไปเข้าไปค่ะอุ้ยได้ต้องเยอะแน่ นี่นะคะ เมื่อกี้ไม้เราอยู่ตรงนี้ นี่ ไม้อยู่ตรงนี้แหนเราอยู่ตรงนี้ อันอันนี้แหนจะไปเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวปุ๊กลองนับก่อนนะว่ากี่ก้าวได้กี่ก้าว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก ประมาณยี่สิบเก้านะคะ ที่แหนมาถึงตรงนี้นะคะเกือบถึงต้นเสาไฟฟ้าแล้ว ดีใจจัง นะคะ ตอนนี้ก็เที่ยง จะบ่ายโมงแล้วเที่ยงสี่สิบกว่าแล้วนะคะเดี๋ยว ปุ๊กว่า จะกลับไปพักก่อนเดี๋ยวตอนตอนเย็นมาใหม่ นะคะตอนเย็นมาใหม่ให้ลมมันพัดแหนเข้าฝั่งก่อน ค่ะ นี่นะจ๊ะ นี่มากองกันตรงนี้เต็มเลย ถามว่าอยู่อีกเยอะไหมเยอะ เยอะ นี่ ยังอยู่อีกเยอะนะคะ เดี๋ยวค่อยมาตอนเย็นใหม่ ตอนเย็นก็น่าจะ ได้เยอะอยู่อันนี้ดูดิ เป็นแถวเลย แหน ลม ลมแรงให้ลมพัดเข้ามาฝั่งก่อน ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ค่ะ เราก็มาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เอาขึ้นมาไว้ข้างบนบ้างแล้ว เพราะว่าไว้ที่คันนาพ่อขี่รถไม่ได้นะคะ ลื่นน้ำมันไหล น้ำมันไหลนะคะ เดี๋ยวพ่อตกทุ่งนา ขี่มอเตอร์ไซค์มันลื่น ลื่นพรึดพรึดพรึด นี่ค่ะ มันก็บางลงเยอะเลย ต้องช้อนตรงนี้ด้วยเอาขึ้นไป ให้หมด แต่บรรยากาศมันก็ดีดี วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนเลยนะคะ เนี่ยไม่มีแสงเลยนะคะ เสียงนกร้อง นี่ที่ช้อนปุ๊ก ไม่ได้เอาขากล้องมาเลยตั้ง ไม่ได้เลย ตอนเวลาปุ๊กทำนะคะ เยอะมากเลย เยอะจริงๆ พอคุณเอ้ย แหนเกิด เกิดง่ายมากเลย เงินทำไมไม่งอกเหมือนอย่างนี้เนาะ นะ <sighs> ร้องอะไรจ้า ใช่ตัวเมื่อเช้า สองตัวหรือเปล่าไม่รู้ ไล่ไอ้นี่ปุ๊ก โจมตีปุ๊กไกเกิล โห น่ากลัวมาก พุ่งมาเลยแล้วก็เหินขึ้นฟ้าเลยนะคะ อืม จริงๆ โอ้ยดูลม ลมเย็นเย็น พักแล้ว พักก่อน พักก่อน เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาใหม่ เที่ยงบ่ายโมงแล้วป่านนี้ เดี๋ยวกลับไปกินข้าวก่อน นะคะ หญ้าก็เกิดดีดี งามงาม หืม มีแต่หญ้าสวยๆทั้งนั้นเลย ดอกหญ้ายังสวยเลยอะคิดดูดิ เนี่ย ต้นเนี่ย ดอกหญ้านี่งามงาม เห็นไหมเอ่ย แสงมันไม่มีอะ แสงมันไม่มี ตรงนี้ก็ยิ่งสวย นี่ ติดตึกสีส้มอีกแล้ว ไม่ให้ติด บรรยากาศดีมาก ฝนมันครึ้มๆนะคะ เหมือนจะตกก็ไม่ตกนะคะ แต่มาอยู่ทุ่งนานี่เย็นสบาย ได้ยินเสียงนกไหมเอ่ย นกตีนเทียน อ่ะกระแตแต่แวดมาแล้ว กระแตแต่แวดอยู่นู่น ทำไมน้ำ สูบ สูบเข้านาต้องเยอะน้ำหายไปไหนหมด น้ำหาย น้ำลดเป็นคืบเลย โอ้โห เห็นแหน่แล้วเวน เวนหัว เยอะเหลือเกิน ฉีดยาให้ตายให้หมดเลย นี่ สวยมาก ข้าเป็นลูกทุ่ง นอนมุ้งสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงไฟ เอ็นกายแล้วคงจะเย็นใช่ไหม ร้องไม่ถูกไม่มีเนื้อ ร้องแข่งกับนก ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุ้งสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงไฟ เอ็นกายแล้วคงสบาย ลองลองไม่ให้ถูก เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ค่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปสวยๆ ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ อ่ะ ติดติดตึกสีส้มไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ มาตั้งแต่เช้านะจ๊ะ บ่ายโมงแล้ว กลับไปกินข้าวก่อนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามที่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณจ้า สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย หาเสียงนกก่อน